ลูกตานะครับ2อันถาด1อันแล้วเนื้อ2อัน เรียบร้อยนะครับได้มาอีก5เมตรครับเอ้ยน้องยาวันนี้พี่มาปรุงยาน้องพี่ไม่ได้มาทำร้ายใครไม่อยากวิวาทยาดีกว่าไอ้ตุก เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 99 คืนกันอีกเช่นเคยนะในอัปเดตฮาโลวีนของเราและดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวเกมจะอัปเดตกิจกรรมใหม่มานะครับเป็น potionmaking นะครับหรือว่าเกี่ยวกับการปรุงยานั่นเองก็ไปดูมันนิดหน่อยแล้วมันเป็นการเกี่ยวกับการผสมยาการหาดอกไม้มาผสมยาหรือว่าการหาของมาผสมยานั่นแหละแล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับน่าจะเป็นอันนี้นะครับเป็น cart ใหม่นะครับก็ราคา900 candy นะครับเป็น cart เกี่ยวกับแม่มดนะครับมันก็จะสามารถแบบปายาได้ปายา heal ปายา buff ปายาเลือดอะไรสักอย่างหนึ่งของมันแต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะหาทันไหมนะ900เนี่ยเยอะมากๆอะมันเยอะแบบว่าเยอะจริงๆอะแล้วแบบคนขี้เกียจแต่ผมอะไม่รู้ว่าจะฟาร์มทันไหมแต่เดี๋ยวพยายามฟาร์มไม่ทันแล้วกันนะก็ประมาณนี้ก็ใครที่อยากได้ก็มาลองหาซื้อหาแลกก็ได้นะครับก็ไปเก็บ candy มาและในรอบนี้นะผมจะไม่เอาไอ้ trickortreater ไปเล่นแล้วนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ระยำใจบัดซบชีวิตเหลือเกินครับเวลาแบบว่าไม่มีตัวช่วยไม่มีปืนไม่มีอะไรนี้มันแบบว่าสุดยอดจริงๆเลยครับไปเลยดีกว่านี่เริ่มเกมมามันก็จะมีหม้อปรุงยาแบบนี้เลยนะครับมันก็จะแบบมีวัตถุดิบบอกนะครับว่ามันต้องการใช้อะไรบ้างอันนี้มันต้องการใช้องุ่นใช้ดอกไม้แบบดอกไม้น้ำปะแล้วก็ใช้ปลา2ตัวนะครับเราก็น่าจะต้องไปหามาโดยวัตถุดิบทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับดูเหมือนว่าเราต้องเก็บดอกไม้ไปด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเอาไปแลกกับ fairy เอาไปแลกกับเมล็ดดอกไม้พิเศษนะครับต้องเก็บดอกไม้ไปด้วย โอ้โหเวลามีปืนเลเซอร์นี่มันชีวิตดีจริงๆเลยคราวที่แล้วแบบว่าไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย trickortreater มันเป็นตัวเปล่าอะแล้วแบบโอ้โหชีวิตโคตรบัดซบอะพอเราได้ดอกไม้มาแล้วนะครับแล้วก็เอามาแลกกับ fairy นะครับมันก็จะมีขายในร้าน fairy เลยหาซื้อได้ในราคา10 บาทนะครับ Drip Leaf นะครับดอกไม้เกี่ยวกับหยดน้ำนะครับหยอดไปนะครับหยอดไปมันก็จะขึ้นแบบว่าตามบ่อน้ำแบบนี้เลยนะครับมันจะบอกเรานะครับว่าแบบดอกไม้อะไรหาที่ไหนบ้างครับมาแลก cave vine กันนะครับตอนนี้ดอกไม้เราครบแล้วนี่ cave vine นะครับเป็นเถาวัลย์ในถ้ำนะครับมันก็จะมาหยอดในถ้ำแบบนี้เลยมันก็โตในถ้ำนะครับอันนี้เป็นดอกไม้ที่จะขึ้นตามแบบบ้านของNPC นะครับที่เราต้องมาเคาะนี่แหละนี่มันจะขึ้นแบบนี้เลยนี่มาแล้วต้นหยดน้ำนี่ไงสร้างแผนที่ไปก่อนนะครับจะได้สะดวกในการใช้ชีวิตนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบนี้ก่อนดีกว่ามันมีองุ่น1อันนะครับแล้วก็ไอ้ดอกไม้ข้างบ่อน้ำ1อันแล้วก็ปลา2ตัวนะครับอันนี้นะครับไอ้ดอกไม้ข้างบ่อน้ำนะครับ Drip Leaf นะครับได้แล้วครับ2ตัวตอนนี้ของที่ใช้ปรุงยาก็ครบแล้วนะครับมีองุ่น1อันนะครับเป็นเบอร์รี่นะครับไปก็หย่อนลงไปก่อนเลยตอนนี้น้ำก็กลายเป็นสีม่วงนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันแล้วก็ใส่นี่ครับ Drip Leaf นะครับ เฮ้ยตอนนี้เป็นสีส้มแล้ววะแล้วก็ปลา2ตัวนะครับ โอ้ยเป็นสีฟ้าอุ้ยแล้วก็ได้ลูกอมด้วยได้5อันนะครับก็ได้ยามาด้วย1ขวดนะครับรู้สึกเหมือนว่ายาสีเขียวนี่จะเป็นยาแบบเกี่ยวกับการ buff นะครับเดี๋ยวเราลองใช้กันเลยดีกว่าน่าจะ buff ตัวเองนะอันนี้ โอ้ยได้ของว่ะได้ทองนะครับน่าจะสุ่ม buff นะถ้าจำไม่ผิดจากที่ไปดูมาน่าจะเป็นการสุ่ม buff นะครับเมื่อกี้ได้ทองก็ได้อยู่ เอ้าตายเฉยโอ้เน็ตไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้ <laughs> อยู่ๆก็ตายอ่ะล่ะหลังจากที่เราเสียชีวิตไปเมื่อกี้นะเราก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะในเลเวล5เท่าเดิมก็ไปหาของกลับมาเรียบร้อยแล้วนะก็น่าจะได้พอๆกับเดิมแหละ เน็ตไม่ค่อยจะดีนะมันก็เลยทำให้มีหลาย take หน่อยกอดไม่พร้อมนะแต่ใจพร้อมเสมอไปมาหา fairy เหมือนเดิมนะครับมาซื้อดอกไม้เหมือนเดิมตอนนี้เรามีดอกไม้ประมาณ50แล้วนะเราก็น่าจะได้ทุกดอกอยู่ดอกไม้ลูกตานะครับ อ๋อมันจะเกิดตามแบบว่าตามหอคอยต่างๆนะครับไอ้ดอกไม้ลูกตานี่อันนี้น่าจะเกิดแค่ตอนกลางคืนนะครับไอ้ดอกไม้แบบนี้ Moonflower เกิดหลังป้ายเหรอเกิดหลังบ้านเราเลยเหรอนี่ไง Moonflower น่าจะโตตอนกลางคืนอย่างเดียวนะครับอันนี้น่าจะเก็บได้แค่ตอนกลางคืนหม้อยาวันนี้มีเท้ากระต่ายมีเนื้อ3ชิ้นแล้วก็มีดอกไม้ที่บ้าน NPC นะครับได้แล้วครับเนื้อ3ชิ้นนะครับแล้วก็เท้ากระต่ายเฮ้ยได้แล้วเท้ากระต่ายอย่าน้องวันนี้พี่ไม่ได้จะมาทำร้ายใครพี่จะมาทำภารกิจเพียงเท่านั้นเห็นสีฟ้าแวบๆนี่ไง1ดอกนะครับเราเก็บไปเลยเก็บไปเพิ่มเลยก็ได้เก็บไปเยอะๆเลยไม่อยากเดินมาบ่อยนะครับไกลพี่ไม่ได้มีเวลาทั้งวันพี่รีบมากพี่รีบมากเร็วๆให้ไวโอ้ยได้เทียนด้วยอันนี้จะเป็นส่วนผสมของการปรุงยานะครับมีเท้ากระต่ายนะครับมีเนื้อ3ชิ้นนะครับแล้วก็ไอ้นี่นะครับไอ้ดอกอะไรนี่ไม่รู้นะครับดอกฟ้านะครับเท้ากระต่ายไปนะครับแล้วก็เนื้อ3ชิ้น1 2 3นะครับแล้วก็ดอกไม้ครับอันสุดท้าย ได้แล้วครับโหแล้วก็ได้ลูกอมมาอีก5เม็ดนะครับ ได้เยอะมากๆเลยอันนี้คืออะไร potion มันน่าจะดีนะใช่ปะได้แล้วครับได้อะไรเนี่ย speed boost นะครับว้าวตอนนี้เราก็วิ่งเร็วขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาของกันดีกว่าเอ้ยอันนี้เป็น moonflower นะครับเกิดแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นดอกลูกตานะครับรู้สึกเหมือนว่าวิธีเก็บจะต้องแบบเอาไฟฉายมาส่องกันนะครับ รูม่านตามันก็จะเปิดออกนะครับแล้วก็จะสามารถเก็บมันได้นะครับลืมดูเลยว่าส่วนผสมต่อไปใช้อะไรบ้างใช้อะไรเนี่ยโอ้ยเราเก็บมาพอดีเลยใช้ถ่านใช้เนื้อ2ชิ้นครับถ่านนะครับไม่มีนะครับต้องไปหา เฮ้ยเสื้อเหล็กว่ะแล้วก็ได้เทียนด้วยโอเคขอบคุณครับอันนี้ได้ถ่านโอเคเอ้ยน้องอย่า <laughs> วันนี้พี่มาปรุงยาน้องพี่ไม่ได้มาทำร้ายใครไม่อยากวิวาทอย่าดีกว่าไอ้ตุกตอนนี้เราก็ได้ของมาครบแล้วนะครับมีดวงตานี่2ชิ้นครับเป็นดอกไม้ดวงตา2ชิ้นเดี๋ยวเราใส่ไปเลย1ชิ้นนะครับ2ชิ้นนะครับแล้วก็ถ่าน1ชิ้นนะครับแล้วก็เนื้ออีก2ชิ้นโอเค ครบแล้วนะครับแล้วก็จะได้เป็นลูกอมมาอีก5เม็ดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะไอยาสีม่วงเนี่ยน่าจะเป็นยา debuff นะครับน่าจะทำให้เราแบบว่าติดสถานะบางอย่างครับเอาไว้แกล้งเพื่อนเดี๋ยวเราลองโยนใส่ตัวเองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะ <laughs> หลังจากโยนตอนนี้เราก็ได้กลายเป็นกบแล้วนะครับรู้สึกเหมือนว่าสถานะนะครับจะเหมือนแบบว่าตอนที่เราโดนบ้านสาปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอเป็นมนุษย์อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับกลับหวนคืนสู่มนุษย์นะครับแต่บ้านขอลูกอมไกลมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปขอลูกอมสักหน่อยนะครับอันนี้ครับใกล้สุดนะครับเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคาะเลย เกมเร็วนะครับรีบนะครับอย่าล็อกขาพอ อะไรก็ได้ trickortreat ครับไม่ได้เจอกันนานอุ้ยอีเวนต์มันให้เราเปิดบ้าน5หลังว่ะในตอนคืนนะครับเราก็สามารถแบบว่าหาลูกอมจากบ้านได้นะครับแล้วตอนเช้าเราก็หาลูกอมจากไอ้ปรุงยานั้นได้อีกนะครับของต่อไปใช้อะไรเนี่ย moon เหรอ moonflower มีแล้วนี่ moonflower นะครับแล้วก็เนื้อ สเต็ก แล้วก็เนื้อธรรมดา โอเค ได้แล้วครับยาขวดที่2หรือขวดที่4แล้ววะ <laughs> จำไม่ได้แล้วอะน่าจะขวดที่4แล้วถ้ารวมรอบแรกด้วยมี speed boost ครับ1อันนะครับที่เราแบบว่า buff ไปแล้ว ขั้นที่2นะครับเป็น no hungry นะครับเราจะไม่หิวอีกต่อไปนะครับจะได้ไม่ต้องหาอาหารนะครับเราจะได้วิ่งฟาร์มกันอย่างแบบว่าสวัสดิภาพนะครับต่อไปใช้เล่นเนี่ยไม่ได้ดูเลยปรุงยาเนี่ยรู้สึกว่าง่ายกว่าการแบบไปเคาะบ้านกว่าเยอะเลยแต่ถ้าทำคู่ๆกันได้ก็อาจจะเยอะกว่าเดิมนะครับอันนี้คือต้นหยดน้ำอ๋อเหมือนสูตรแรกที่เราทำเลยต้นหยดน้ำครับปลาอยู่ไหนกันหมดฉันเดินทางตามหาปลามานานมากแต่ไม่มีสักบอที่ต้อนรับฉันเลยฉันต้องทำยังไงฉันไม่รู้แต่ฉันขอเก็บองุ่นกลับบ้านก่อนแล้วกันเกเอ้ยมีโอเคขอบใจมากที่ยังคิดถึงกันบึงน่าใช้2ตัวพอละกลับบ้านครับ อย่ามักมากนะครับ มักแค่นี้ก็พอมาแล้ว โอ้ยได้มาอีก5เมตรครับ เราฟาร์มลูกอมได้แบบว่าเยอะมากเลยอ่ะนี่ขนาดแบบว่าไม่มี trickortreater นะผมว่าง่ายกว่าการที่ไปฟาร์มเทียนอีกอะน่าจะได้อยู่แหละไอ้คาร์ดแม่มดนั่นอะผมอยากรู้ว่าถ้าเราแบบว่าโยนใส่คนอื่นโยนใส่แบบสัตว์ตัวอื่นอะมันจะแบบว่าติด debuff กับเราไหมโอเคตอนนี้เราติด debuff แล้วนะ <laughs> เป็น debuff ล็อกขานะครับแต่ดูเหมือนว่าจะโยนใส่สัตว์ไม่ได้นะน่าจะโยนใส่เพื่อนได้อยู่อะแต่ว่าโยนใส่สัตว์ไม่ได้นะครับโอ้โหเด็กน้อยนะครับดูเหมือนว่าเราต้องไปช่วยแล้วแหละเพราะว่าต่อไปของเรานะครับคือไอ้ดอกไม้ในถ้ำนะครับ cave vine นะครับเมื่อเรามีปืนเอเลี่ยนนะครับชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับ โอ้ไม่ได้เจอกันซะนานเลยพี่เป็นไงบ้างเนี่ยพี่แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยโอ้พี่ใส่หน้ากากเหรอใส่หน้ากากอะไรของพี่เนี่ยเอ้ยนี่ไง cave vine ข้างบนนี่ได้เลยครับ2ดอกนะครับเฮ้ย3-4ดอกแล้วเราเก็บให้หมดเลยเพราะว่าน่าจะไม่ได้เข้ามาบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวมากับพี่น้องเท้ากระต่าย1อันนะครับเนื้อ3ชิ้นไปเลยน้องโอเค ได้ลูกอมมาอีก5เม็ดนะตอนนี้เราได้ลูกอมมาเยอะมากๆเลย น้ำยา debuff อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราโยนใส่ขานะ speed reduction นะครับทำให้เราแบบว่าวิ่งช้าลงนะครับโอ้ยได้ขวานใหญ่วะได้เพชรด้วย1เม็ดนะครับตอนนี้เราได้ขวานใหญ่นะครับขวานใหญ่อีกแล้วเป็นไงนะพี่สบายดีนะช่วงนี้ ไม่ได้เจอพี่ซะนานเลยตั้งแต่ฮาโลวีนเนี่ยบลูเบอร์รี่แล้วก็ใช้ต้นหยดน้ำแล้วก็ปลา2ตัวนะครับ ไปเลย เรียบร้อยได้มาอีก5เม็ดครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ buff มาด้วยเป็นยา buff นะครับโยนใส่เลยได้ speed boost นะครับลูกตานะครับ2อัน2อันนะครับแล้วก็ถ่าน1อันนะครับถ่าน1อันแล้วก็ อันนี้2อันนะครับเนื้อ2อัน เรียบร้อยนะครับได้มาอีก5เม็ดครับดูเหมือนว่าจะเป็น debuff ด้วยต้องใช้อันนี้นะครับ moonflower นะครับน้องคนนั้นแล้วกันโอเคขอบคุณมากน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจมาวิวาทแต่น้องเป็นวัตถุดิบในการปรุงยาพอดีนะพี่ก็ทำใจลำบากนิดนึงอะแต่ว่าก็ได้อยู่อะขอบคุณมากน้อง ได้แล้วนะครับยา buff นะครับโยนไปเลยตอนนี้ได้มาแล้วเป็น bell and chain นะครับแล้วก็อันที่2เป็น buff นะครับที่เราปาพร้อมกันนะครับแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า <laughs> debuff เราจะไม่ได้หายไปไหนนะครับตอนนี้เราได้มา155อันแล้วนะได้แล้วนะครับเท้ากระต่ายครับใส่ไปเลยแล้วก็อันนี้นะครับเป็น cave vine นะครับ ได้แล้วเว้ย ตอนนี้ได้มาน่าจะ160อันแล้ว โอ้ได้เยอะมากได้เร็วกว่าการที่แบบว่าไปไล่คอบ้านเขาอีกอะการผสมปรุงยาแบบเนี้ยต่อไปก็ใช้เท้ากระต่ายเหมือนเดิมเลยโอ้โหโถเอ้ยไม่มีกระต่ายแล้วอะมีตัวนี้ตัวสุดท้ายเหรอถ้าไม่มีเท้าเอ้ยมีเท้าอ่ะพอดีเลยโอ้หมดแล้วกระต่ายรอบตัวรอบเต็นรอบหมดแล้วนะครับคือถ้ามันใช้เท้ากระต่ายเราก็ไม่มีให้มันแล้วนะครับลงไปเนื้อ3ชิ้นแล้วก็อันนี้นะครับดอกไม้ ABC นะครับ ไปเลย น่าจะครบทุกสูตรแล้วปะอันนี้มันน่าจะมีสูตรแบบว่าสูตรใหม่ๆแล้ว มันน่าจะแบบวนสูตรซ้ำแล้วครับ ลงไปในหม้อได้นะครับ ลงไปในหม้อก็อาจจะติดพิษนิดนึงนะครับ เพิ่งรู้ว่าลงไปในหม้อแล้วติดพิษเดี๋ยวโถ่เอ้ยมางั้นเราโยนไปเลย อันนี้อะไรเนี่ย under โอ้โห inventory control นะครับ คือตอนนี้ผมเดินซ้ายเดินขวานะครับ มันจะสลับกันนะครับ ตอนนี้ผมเดินหน้าอยู่นะครับ แต่ว่ามันเดินกลับหลังนะครับ โอเค โอเค เป็นกบไปแล้วนะครับ <laughs> ผมว่า ไว้ EP หน้าเลยเดี๋ยวเรามาฟาร์มแบบลูกอมแบบเต็มระบบกัน ผมว่าอยากได้นั่นอยู่พอดีเลยคาร์ดแม่มดอ่ะ อยากได้นะ <laughs> เอาล่ะคลิปนี้ก็น่ามีวิเท่านี้แหละครับ หากผิดพลาดกันในพอที่นี้ด้วยเดี๋ยวนี้ไปแล้วบ๊ายบาย คืออีเวนต์มันก็น่าหมดแค่นี้แหละ ไม่น่าจะมีอะไรแบบหวือหวาวันนี้ น่าจะไปเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกอยู่อะแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มลูกอมก่อนแล้วกัน ถ้าได้ทันก็จะมาเอานะไอ้คาร์ดนั่นนะไอ้คาร์ดแม่มดอะแต่ถ้าได้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ ก็อาจจะเศร้าอยู่